คุณกำลังฟังเปรมวีล็อก Podcast คุยเรื่องจิปาถะกับผมเปรมขาวทองครับ เรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นในวันฝนพรำนี่มันก็มีเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยเนาะ จะพูดว่ายังไงดีล่ะ ผมเป็นคนชอบบรรยากาศยามฝนตกมากๆเลย โดยเฉพาะตอนที่มันเป็นช่วงเวลาที่แบบเขาเรียกอะไรนะ เวลาที่แบบฝนตกพรำๆหลังจากฝนตกไปแล้วเนี่ย มันจะมีกลิ่นดินนะครับ มันจะมีกลิ่นดินกลิ่นของเอ่อฝนนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันอบอุ่นมากๆนะครับ แล้วก็มันรู้สึกมันไม่เดียวดาย กลิ่นฝนทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายอย่างมีนัยสำคัญ ผมเข้าใจว่าคนที่ชอบกลิ่นฝนเนี่ย มันมีชื่อเรียกด้วยนะ ในเว็บไซต์ของ National Geographic ฉบับภาษาไทยนะครับ เขาเขียนเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นฝนเนาะ เขาเรียกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคือกลิ่น มันเป็นกลิ่นหอมของไอดินนะครับ เราเรียกว่า Petrichor นะครับ มาจากคำว่า Petros ที่แปลว่าก้อนหิน แล้วก็ เอ่อ ichor ที่แปลว่าของไหลที่ไหลอยู่บริเวณเส้นโลหิตของทวยเทพนะครับ และวิทยาศาสตร์ของชาวออสเตรเลียก็ได้ศึกษาเรื่องกลิ่นหลังฝนตกนี้เป็นผู้บัญญัติขึ้นมา แท้จริงแล้วเนี่ยกลิ่นไอดินไม่ใช่กลิ่นโมเลกุลของดินที่ผสมรวมกับน้ำฝนด้วยนะ แต่เป็นกลิ่นของสารหอมระเหย Geosmin ที่สร้างขึ้นโดยเชื้อแบคทีเรียสกุลที่ชื่อ Streptomyces นั่นเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมต้องมาพูดเรื่องฝนเนี่ยนะ หมายถึงว่าอยู่ดีๆก็ทำ Podcast เรื่องความชอบเรื่องฝนขึ้นมาเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยครับ มันแค่ทุกๆครั้งที่มีปัญหาทุกๆครั้งที่มันเกิดเรื่องราวในชีวิตขึ้น มันมักจะมีฝนเข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกๆครั้งที่ใจเราหมองหม่นนะครับ หรือเราต้องการเวลาสงบสงบอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จะมีฝนเข้ามาเกี่ยวข้องตลอดเวลา ผมรู้สึกว่าเมฆฝนที่รวมตัวกันแล้วหยดลงมาเป็นน้ำเนี่ยในบางครั้งเนี่ยครับ มันก็เป็นเรื่องที่คาดการณ์ไม่ได้ด้วย บางครั้งเขามาเขาก็จะมา บางครั้งเขาไปเขาก็จะไป เหมือนกับเหตุการณ์ในชีวิตของเราทุกๆคนที่บางวันฟ้าใสอยู่ดีๆ พายุก็เข้าโดยไม่ทันตั้งตัว บางทีก็ หมองหม่นกันมาทั้งวัน อาจจะเป็นเดือนหรืออาจจะเป็นปี แต่สุดท้ายมันก็จะมีประโยคคลาสสิกที่เราเรียกกันว่า ยังไงซะฟ้าหลังฝนก็สวยงามเสมอใช่ไหม ผมรู้สึกว่าฟ้าหลังฝนของผมมันคือการที่เราได้เห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง สงบแล้ว สีอาจจะไม่ได้เป็นแบบสีทองเรืองรอง ไม่ได้เป็น silver lining อย่างที่ คำนิยามนี้ได้กล่าวเอาไว้ แต่มันอาจจะเป็นแค่ ภาวะที่ทุกอย่างสงบแล้วกลับเข้าสู่สภาวะปกติ เวลาเราพูดถึงฝนเนี่ยครับ มันจะมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งตอนวัยเด็กของผม ผม จำได้เลือนลางว่า ผมชอบวิ่งออกไปเล่น ท่ามกลางฝน ออกไปออกไปแบบเล่นเลยนะ แบบวิ่งเล่นกับน้ำฝน เอาตัวไปกระแทกกับน้ำฝน จำได้ว่าที่บ้านก็ ไล่ตี <laughs> คือ ตีอะว่าออกไปทำไม เดี๋ยวป่วยไม่สบาย แต่ว่า ในเวลานั้นเราไม่ได้ถึงถึงความป่วยเราถึงแบบ นี่คือสิ่งเดียวที่ทำให้ เรามีความสุข นี่คือสิ่งเดียวที่ทำให้รู้สึกว่า เออ การได้อยู่ในท่ามกลางสายฝนมันเป็นอะไรที่แบบมันชุ่มฉ่ำมากๆ แล้วก็ ความเปียกปอนของของตัวเราเมื่อโดนน้ำฝนแล้วอะเรารู้สึกว่าเรายินดีที่เราจะป่วย เพื่อสิ่งนี้ นะครับ ในขณะเดียวกันในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมันก็เป็นช่วง เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งในชีวิตผมเหมือนกันที่ เป็นจุดพลิกผันในชีวิตเลยก็ว่าได้ ผมเคยเรียนวิศวกรรมศาสตร์รหัส ห้าสาม ที่มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ ผมจำได้ว่า เป็นช่วงเดือนตุลานี่แหละ แต่ผมจำวันหรือเดือนจำวันไม่ได้ว่าวันอะไร ผม ได้รับข่าวร้าย วันนั้นอยู่ดีๆก็เหมือนกับเมฆฝนในวันนี้ครับ ที่อยู่ดีๆก็ตกขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุ เช่นเดียวกัน ผมก็ถูก ระบบแจ้งว่า เกรดของผมไปไม่ถึง ไม่สามารถไปต่อได้ เกรดของผมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ น่าเศร้ากว่านั้นคือ สองเทอมรวมกันเท่าเดิม ผม เดิน ไปบอกเพื่อน ในทีมว่า เออ เราไม่ได้ไปต่อนะ เราไปแล้ว โชคดี ผมจำได้ว่าผมพูดแค่นั้น แล้วผมก็เดินออกมาเลย ผมก็เดินไปคุยกับ เอ่อ ที่ปรึกษานิดหน่อย แล้วผมก็ กลับมาบ้าน พร้อมน้ำตา ผมพูดสั้นๆกับที่บ้านว่าลูกถูกรีไทร์นะ แล้วผมก็ทรุดลงไปอยู่ที่โต๊ะของที่บ้าน ที่บ้านตกใจไม่กระถึงไม่ถึงกับโวยวายนะ แต่ตกใจแล้วก็ผมเชื่อว่าคนในบ้านผมค่อนข้างจะคาดการณ์มาแล้วด้วยว่าช่วงนั้นคือผมก็เรียนไม่ดีสักเท่าไหร่พูดกันตามตรงนะครับ แล้วก็เขาคงจะไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะ ก็ไม่คุยกับเราเลย วันนั้นก็เป็นวันที่พายุโหมกระหน่ำแบบวันนี้เลยครับ คือแบบอยู่ดีๆก็ฝนฟ้าคะนอง กรีดร้อง พายุกระหน่ำ เมฆมืดฟ้ามัวดิน ตูมตามกันไป ผมไม่ได้พูดอะไรเท่าไหร่มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด ผมรู้ตัวอีกทีหนึ่งคือผมอยู่ในสถานะคนว่างงาน เปรียบเทียบให้เห็นภาพเนาะ คนว่างงาน แล้วก็ภายใต้ความว่างตรงนั้นนะครับ ที่บ้านผมดีนะ เขาพาผมไปเที่ยวตามที่ต่างๆ เหมือนพยายามจะให้ลืม ไม่ว่าจะพาไปวัดร่องขุ่น ไม่ว่าจะพาไปที่แบบไกลๆหูไกลๆตาเลย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรเขาถึงพาไปที่เหล่านั้น แต่ผมตีความเล่นๆว่าเขาคงอยากให้ผมลืม อยากให้ผมแบบเหมือนเราใส่ตะกร้าล้างน้ำอะ คือล้างรีเซ็ตกันใหม่ ในระหว่างที่เข้ากระบวนการนี้นะครับ ผมก็หาช่องทางเหมือนกันไปหามหาวิทยาลัยหรือคณะที่สนใจเพื่อเรียนต่อทันที ไม่อยากปล่อยโอกาสนี้ให้มันหลุดออกไป ผมก็ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นประมาณ สองสาม เดือนในการหานะครับ จนมาได้ที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ ที่บ้านก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่จะให้ผมกลับไปเรียนอีกรอบหนึ่ง เพราะเขากลัวว่า เพราะเขากลัวว่าผมจะเรียนแล้วเกรดไม่ดี กลัวว่าผมจะโดนรีไทร์อีกรอบ เพราะว่าด้วยความที่ช่วงนั้นเกรดของผมตอน ตอนที่โดนรีไทร์ก็อย่างที่ทราบนะครับ แล้วก็พฤติกรรมตอนนั้นของผมก็ค่อนข้างจะไม่ดีเอาเลย ไม่ดีเอาเสียเลย คือเป็นเด็กนิสัยเสียคนหนึ่งเลยแหละ หลังจากนั้นมาก็ได้มาเรียนนิเทศศาสตร์เนี่ยครับ มหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ย กลายเป็นว่า อ่ะ เหมือนเจอทางที่ใช่ แล้วก็เหมือนเจออะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกว่า เออ นี่คือทักษะที่เราถนัดมาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่านะ ก็ค้นหากันไปเรื่อยๆครับ จน จนรู้ตัวอีกทีนึงก็คือเรียนจบแล้ว เราก็พูดกับใครหลายๆคนที่มาคุยเรื่องของเรา แล้วเราก็เล่าเรื่องให้ ให้ใครหลายๆคนฟังไปแล้วนะ ว่า เออ จริงๆอ่ะ เราไม่ได้เป็นเด็กวิศวะวะ เราเป็นเด็กนิเทศจริงๆ เราเจอทางที่ใช่แล้ววะ นับตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ทำงาน ผมก็พูดได้เต็มปากว่าตัวเองเป็นเด็ก เป็นนักนิเทศศาสตร์ นิเทศศาสตร์สอนผมเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตการเข้าสังคม การทำงาน การ จัดระเบียบอะไรบางอย่าง การ ติดต่อประสานงานอะไรต่างๆ ก็สอนผมเยอะมากๆ แล้วก็ มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่เราได้เจออะไร จริงๆนะครับ แล้วก็ได้ลองลงมือทำอะไรกันจริงๆ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ มากๆเลยในในงานนี้คือ คำว่ามืออาชีพ แล้วก็การทนแรงกดดัน ในสภาวะการทำงานจริงๆ ซึ่ง ผมจำได้ว่าตอนผมเรียน ผมเรียนวิศวะหรือแบบก่อนหน้าก่อนหน้านั้นเลยอะผมเป็นคนที่ ทน ความอดทนต่ำมากๆ ต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยแหละ เป็นคนไม่ค่อยทนเท่าไหร่ แล้วก็ พร้อมจะบวกตลอดเวลา พร้อมจะ โวยวายตลอดเวลา ซึ่งตอนนี้ตอนนี้ก็ยังเป็นนะ แต่ก็ รู้สึกว่าเริ่มบวกแล้วมีเหตุมีผลมากขึ้น นะครับ เรียนคณะนี้มีความสนุกอย่างหนึ่งคือแบบ มันครีเอทีฟนะ มันมันสอนให้เราคิด creative creativity เนี่ย และมันสอนให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องกลัวกับสิ่งที่เราทำ เราเชื่อสิ่งไหนเราทำสิ่งนั้น แต่เรามีหน้าที่ในการอธิบายบางสิ่งบางอย่างว่าเพราะอะไรเราถึงทำสิ่งนี้ สำหรับผมผมคิดว่าคณะนิเทศศาสตร์มีหน้าที่ในการ ค้นหาตัวตนของตัวเองให้ชัดขึ้น แล้วไปทางนั้นให้สุด สิ่งนี้ครับมันทำให้ เรากลับมาคิดเรื่องของ ฝนฟ้าเมื่อเทียบกันแล้วชีวิตผมเนี่ยจาก ฟ้าฝนที่ถล่มมากตอนเรียนวิศวกรรมศาสตร์ มาสู่ ฟ้าหลังฝนเมื่อผมเรียนนิเทศศาสตร์ โลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้แหละครับ บางครั้งฟ้าหลังฝนของแต่ละคนมันอาจจะสวยงามแบบ แดดออกสวยๆมีริมไลก็คือชีวิตที่แบบงอกงามเจริญเติบโตบางคนก็อาจจะแค่แบบพายุมันสงบลงแล้ว มีแสงลำไรมาให้ดูบ้าง แต่ก็เป็นแสงที่ดีเป็นสัญญาณที่ดีเพื่อบอกเราว่าเออ ชีวิตของเรามาถูกทางแล้วอะไรแบบนี้หรือไม่เป็นไรนะ วันนี้ก็แค่วันหนึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันใหม่ แต่เชื่อเหลือเกินว่าทุกๆครั้งที่เวลาเราฝนที่ฝนมันตกลงมาเนี่ยเราจะมี ความรู้สึก เราจะมีประสบการณ์เราจะมี ความทรงจำบางอย่างที่เป็นแผลเป็นที่เรา คอยย้ำเตือนอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่ฝนตกผมก็จะนึกถึงเรื่องนี้ตลอดเวลาอย่างที่ผมเล่าไปก็คือเรื่องที่ผมโดนรีไทร์ ผม ผมเข้าใจคำว่าฟ้าหลังฝนจากเหตุการณ์นี้เมื่อเอาไปซ้อนทับแล้วมันมันชัดมากว่ามันใช่ และผมก็เชื่อเหลือเกินว่าฟ้าหลังฝนของแต่ละคนน่ะ ในท้ายที่สุดแล้วนะ มันสวยงามเสมอจริงๆ อย่างที่เขาว่ากัน ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราจะเป็นพระกรุณาอย่างสุดซึ้งเลยทีเดียว พบกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะครับ นี่คือ PremVlog Podcast ในตอนนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ